เอาละครับผมสวัสดีเราพร้อมเพื่อนและน้องหมีดีเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม เกนชินอิมแพ็ค นะฮะวันนี้พี่หมีก็จะมาลงหอคอยตามสไตล์พี่หมีกันแล้วกันนะฮะวันนี้จะเอาน้องโย C6 ของเราไปลงหอคอยนะฮะไป เอาละฮะบทสรุปรายวันของ Orbis นะฮะ ก็คลิกไปฮะ ตอนนี้นะฮะในครึ่งที่2เนี่ยนะฮะตัวละครที่พุ่งลงจากอากาศเนี่ยนะฮะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% นะฮะสำหรับตัวละครอย่างที่ใครมีน้องเซียหยุนปะ เจ้ามงคลเมคาน่ะน่าจะดีนะน่าจะดีเลยอ่ะหรือเซียวอย่างเงี้ยโหโคตรแรงเลยนะฮะผมแต่เราไม่มีไงฮะเราก็ต้องทำใจนะฮะกดยังไม่ได้ ปะ ก็เข้าท้าทายนะฮะขอดู monster นะฮะ กำลังคิดอยู่นะฮะว่าจะเอาเป็นทีมหลักไหมหรือว่าจะเอาเป็นทีมรองดีนะฮะ เอาเป็นทีมรองก่อนแล้วกันนะฮะพี่หมีจะมีทีมหลักที่จะเป็นทีมอย่างโยนะฮะน้องยุนยุนนะฮะแล้วก็ตามด้วยพี่จงของเรานะฮะแล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นนายน้อยนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนิดนึงนะฮะเราจะเอาตัวใหม่เข้าไปเล่นดูนะฮะก็จะเป็นตัวของน้องชิวุฒนะฮะแล้วก็เป็นปูจง นะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายเป็นไรเดนนะฮะเราจะลองเอาเล่นตี้นี้ลองไปเล่นดูนะฮะ ด้านล่างก็ขอให้เป็นเมนหลักของพี่หมีกันละกันอีกหนึ่งในเมนที่เข้าไปเล่นบ่อยมากๆนะฮะก็คือทาตาเกียฮะ โอเคฮะไป
Shine down.
Another. This is order.
You asked for it.
เอาละ overload แล้วก็กดรัวๆฮะ ข้อเสียทีมนี้มีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเรื่องของ overload นะฮะ
A festive reprieve.
สำหรับ monster ที่เป็นตัวเล็กๆนี่แบบ กระเด็นกระดอนอ่ะใช้คำว่ากระเด็นกระดอนแล้วกัน อ้าวชายมามองท้องฟ้าทำไมเลยเฮ้ย
Everybody stand back!
Don't get too close. Here's back up.
You're toast!
You can run, but you can't hide.
Huh? Teamwork is dream!
Fire it up. Supporting fire.
Guoba, get them!
ห้อง9ไม่มีอะไรมากฮะเล่นตามอัธยาศัยได้เลยนะฮะมันจะไปตึงจริงๆก็ประมาณห้องที่11 12แล้วฮะที่มันจะตึงนะ
There is no escape! Hands where I can see 'em! Drop your weapons! Stop right there!
ต้องระวังนะฮะไอตัวน้ำแข็งนี่โดนแช่แข็งไปนี่น้องโยนี่กลายเป็นไอติมเลยนะฮะ
Coefficient 2!
Solidify!
You asked for it! Drop your weapons! Inazuma shines eternal!
จบฮะ
Picked the wrong test subject.
มาทีมทาตาเกียตามเคยฮะ
Off we go! Everybody stand back!
Here's backup!
Eat this!
Riptide! Yeah, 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 yeah.
I'm going in!
I got you covered!
จะมีปัญหาเรื่อง cooldown นิดนึงนะฮะแต่นิดนึงจริงๆเนี่ยน้องตอนซิงหลิงเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาฮะ
You can run, but you can't hide.
The wrong test subject.
This is order.
อ่ะลงไปก่อนฮะ
Final warning!
เรื่อยๆฮะเล่นเรื่อยๆฮะนี้ หลบ
Here come the fireworks! Where are you? Justice will prevail!
จริงๆอยากให้มารวมกันนะฮะ
Let's light it up! Everybody stand!
Don't get
เดี๋ยวมันก็คงมานะ
Supporting fire!
Out of the frying pan, into the fire! Eat this!
น่าเสียดายนะฮะทาตากิยังไม่มี skill ulti นะ ไม่เป็นไรฮะปาเลยปุ๊บ มาถึงห้องที่10ก็ขอเช็คนิดนึงนะฮะว่าเราควรจะเอาใครไปเล่นดีนะฮะ โอเคฮะก็ตามเดิมฮะ แต่เพียงแค่ว่าเราจะสลับนะฮะเราจะเอาทาตาเกียขึ้นข้างบนบ้างนะฮะรอบนี้ ห้องล่างก็เอาเป็นน้องโยนะฮะแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ใจหนึ่งอยากจะเอาทีมเก่าไปเล่นนะฮะเป็นทีม damage หลักนะ อ่ะเอาไปเล่นดูกันแล้วกันนะฮะเป็นการลง ครั้งแรกของนายน้อยใน skin ใหม่นะฮะที่ได้มา เดี๋ยวนายน้อยจะเสียใจฮะ
Teamwork is dreamwork! Huh?
Fire it up! Here's backup! Riptide!
จะหนีไปไหนต้อง
No time.
โอ้โหยังจะอีกเนาะ
Nice and spicy!
This one's well done.
Tidal wave.
เอาละทีมโยฮะ
I will have order.
การวางตำแหน่งตัวละครเป็นสิ่งสำคัญนะฮะสำหรับใครหลายๆคนเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ
Witness the power.
เพราะว่าการวางตำแหน่งตัวละครเนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะจับตัวละครได้ดีมากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่ตรงนี้มานะฮะ จบฮะ
I'm going in! Let's light it up!
Don't get too close. I got you covered.
ลอยมารวมกันฮะ
You can run, but you can't hide.
แล้วก็ฟลิปทายครั้งเดียวฮะ นี่ขนาดมีเกาะนะเนี่ย
Huh? Teamwork is dreamwork!
Supporting fire!
จะรอมาในวงนะฮะ ชายจะได้ฮิวด้วยฮะ ไอ้ตัวอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอ้ไม่มีอาติกันเลยนะเนี่ยรอบนี้ อย่าว่าฮะรอบที่แล้วนะฮะ ฟุบหลบ เกือบ
Let me weave you a verse.
โอ้ยโหโดนดูด
Strike as one!
ไม่เป็นไรได้อยู่ดี
Time for a light show!
Your journey ends here, Lord of Sand.
Let's light it up!
Your sacrifice is ready.
ร้อยมารวมกันก่อนนะฮะ
Huh? I'm going in!
Check this out! Here's backup!
Nice and spicy!
Is that all you've got? Now you're testing my patience. Shouldn't let your guard down.
โอ้ยปาดไม่โดนฮะโอ้โห เสียเลยตะเกียร์ กาโชเท่ซะหน่อยฮะกลายเป็นเฟลซะงั้น
This is order.
วางหานิดนึงฮะ
Solidify!
Rain outlines your fate. Rain cutter. And step.
จุนมีอติไหมโอเค
Finale! Fire hazard!
ไปที่ห้องที่11กันนะฮะห้องนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นความสมบูรณ์แบบนะฮะซึ่ง จะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงกันเนสหน่อยนะฮะโอเค ความจริงก็น่าจะใช้ทีมทาตาเกียได้นะฮะทีมทาตาเกียก็น่าจะไปได้ชิลอยู่เหมือนกันนะดูจากทรงนะแต่เดี๋ยวจะเอาทีมอื่นลงไปเล่นแทนนะฮะเราจะเป็น ทีม ไม้แล้วกันเดี๋ยวเราจะใช้ทีมไม้ลงไปเล่นนะฮะนำทีมโดยตัวของบาบาร่านะฮะแล้วก็ชิโนบุ นะฮะตามมาด้วย2ไม้นะฮะก็ไม้ก็แล้วแต่นะฮะ2ไม้เราจะเอาไม้ไหนไปเล่นก็แล้วแต่แต่อันนี้พี่หมีก็จะมีตัวอย่าง น้อง คอเล่นะฮะกับตัวของน้องนาฮิดะซึ่งความจริงตอนแรกพี่หมีใช้เป็นทาวเวเลอร์นะตัวของลูมินแต่ว่ากำลังปั้นตัวลูมินในธาตุน้ำอยู่ว่าแบบจะลองไปเล่นในสไตล์อื่นดูนะฮะก็เลยจะเปลี่ยนจากตัวของลูมินจะเป็นตัวของน้องคอเล่นะฮะส่วนทีมบนยังคงเหมือนเดิมนะเราจะเปลี่ยนใช้เป็นทีมพิเศษนะทีมใหม่เข้ามาก็คือจะเป็นทีมน้องเชอร์เบตขอเรียกก็ได้เชอร์เบตนะคือแบบ ชื่อน้องมันอ่านเชอร์วิอุสหรือเชอร์อุสอะไรก็สักอย่างเนี่ยแต่มันแบบไม่น่ารักไงเขาเรียกว่าเชอร์เบตแล้วกันนะฮะ เอาละแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยก็คือตัวอย่างไรเดนฮะน้องไรเดนหายไลน์ไม่ตอบอ๋ออยู่ข้างบนโอเค เป็นข้อเสียของทีมนี้อย่างเดียวเลยนะฮะก็คือกระเด็นกระดอนฮะ
I will have order.
บอกแล้วกระเด็นกระดอนจริงฮะ
Stabilize.
You asked for it! Stop right there! Drop your weapons!
นี่ฮะ คือมอนกระเด็นหมดเลยฮะ ตัวเล็กๆนี่ไม่ต้องพูดฮะ โยยิงแทบไม่โดนเลยฮะ
Go the ship down!
Solidify. Order guide you.
Illusion shattered! Justice will prevail!
เอาละฮะ ทีมล่างต่อนะฮะ
Let the show begin. I see everything.
สโคปให้หมดฮะ
Share my knowledge. Let the sword shine.
ไม่สนนะใครเข้ามา
Hey!
สโคปให้หมดฮะ
Stand with me! Final warning! The fuse is lit!
ยิงฮะ
Stabilize. This is order.
There is no escape! Torn to oblivion! Ha! Hands where I can see 'em!
ตามชนะโยฮะ หน้าที่ของตัวของไรเดนนะก็คือทำปฏิกิริยาวโหลดเฉยๆนะฮะไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะอันนี้
Here come the fireworks!
เมนหลักก็คือน้องโยแน่นอนฮะ
Drop your weapons!
แต่ยอมรับนะฮะว่าห้องมันมีมอนน้อยก็ โยก็บางครั้งเปิด ultimate ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ buff ไม่เกิดก็มีเหมือนกันนะต้องระวังจุดนี้เหมือนกันนะเวลาเล่นน้องโยนะฮะ
I'll protect us.
มีทั้งหลังด้วยเหรอไม่ทันดู ไม่ทันละอะไร
Just like we rehearsed. Our bond is strong.
เอาตัวศัตรูไถๆฮะ
Go, Barbara, go!
สโคปให้หมดฮะ ปึ๊บคุยอย่างฮะ
Out of my way!
ไม่เป็นไรแช่แข็งปล่อยไปเลยฮะเราไม่ต้องแคร์ฮะ จะยิงเราเท่าไหร่ก็เอาไป เอาให้เธอได้หมดอะเอาดินั่นแหละ <laughs> ขอเก็บหน่อยแล้วกันนะ
Solidify.
แม่
Illusion shattered.
โอ้โหบินหลบด้วย เอามันลงมาเล่นๆกันแล้วกันนะ ความจริงไม่ต้องก็ได้นะฮะสำหรับตัวโยนี่ไม่ต้องนะฮะยิงไปเลยจะดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่ายังไงซะก็คือแบบยิงโดนอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะความจริงไม่จำเป็นเลยนะฮะ แต่ก่อนจะแตกกันนะเนี่ย
Another test.
สโคปให้หมดเหมือนเดิมฮะ
Share my knowledge.
เน้นตัวกลางก่อนนะ ว่าแล้วน้องหนีฮะ
Write this on the side.
ลงมงตรงนี้แหละ โอ้โดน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  ยอมรับว่าน้องนี่หนีเก่งนะฮะหนีแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริง
Transgression. I'll settle this. Her Majesty's power flows through me.
อยู่ข้างหลังกันกี่คนเนี่ยฮะ ไม่สนฮะข้างหลังเลยฮะ
The Temple of Wisdom.
เป็นตัวละครที่หนีแบบบ่อยมากนะฮะ วางทิ้งไว้นู่นโดดมานี่ฮะ โหพอฮะ
Your Majesty's
อยากทำไป
The show begins.
โอ้โหยังไม่สายใจอีกเนาะ
Where are you? Lightning terrify!
สักนี่ฮะ สโคปข้างหลังฮะ ไม่ถึงเหรอ เหลือตัวสุดท้ายเอาไงดีหนอ ปึ๊บหลบ เอาตัวสุดท้ายพอ เอาละฮะมาถึงขีดจำกัดแล้วฮะ ห้องนี้ยอมรับเลยว่าเป็นห้องที่แบบ ตึงๆนะฮะ12เนี่ย เริ่มต้นที่ ทีมเดิมนะฮะก็จะเป็นทีมเมนที่เล่นเป็นประจำนะฮะ ผิด กดผิด ขนาดเล่นประจำยังกดผิดเลยฮะ แล้วก็วันนี้เราจะเอาทีมพิเศษเข้าไปนะฮะก็คือทีมของน้องเชอร์เบตนะฮะ สำคัญมากฮะการเล่นโยเนี่ยต้องมีโล่ไว้เสมอเลยนะอันนี้พูดจริงๆเลยนะ อาราเดนมาฮะ ซึ่งเอาตรงๆนะตอนนี้ก็คือไอ้ด้านล่างเนี่ยมันเป็นแต่ตัวไอ้น่ารำคาญมากเลยฮะ อ่ะฮะ นับจากตรงนี้ไปอาจจะได้ยินเสียงพี่หมีบ่นบ่อยนะ เพราะมันน่ารำคาญจริงๆฮะ
Everybody stand back!
Fire it up! I got you covered!
Boba, get them! You're toast!
You can run, but you can't hide!
I'm going in!
Don't get too close! Here's backup!
Nice and spicy! Eat this!
พยายามเทรดเวลาให้ได้เท่าๆกันนะ พยายามมากเลยฮะตอนนี้
No time.
ฟันไม่โดนฮะจังหวะสุดท้ายเซ็งมากเลยฮะ
Let's light it up! Teamwork is...
Fire it up! Supporting fire!
Right hand into the fire! You're...
Riptide! Tidal wave!
เอาสินหน้าหมดฮะ เปลี่ยนฮะปึ๊บ
Everybody stand back!
รอแป๊บนึงฮะ
Let's light it up!
Check this out! I got you covered!
Boba, get them! Eat this!
You can run, but you can't hide! No time to lose.
Huh? I'm Going in!
Don't get too close. Supporting fire.
Out the frying pan, into the fire! Hey!
Riptide.
เอาละฮะทีมโยจะตึงหน่อยนะฮะ
There is no escape!
เรื่องมันขึ้นมาช้า
Justice will prevail! Final warning! Drop your weapons! Time for a light show!
ขึ้นช้าแถมมุดอีกนะฮะ
Illusion shut! Final warning! Now you shall perish!
ฟันยิงไม่โดนเลยฮะ นี่ฮะมันน่ารำคาญตรงนี้นะไอ้เจ้าตัวนี้
Careless.
You asked for it! Stop right there! Drop your weapons! Time for a light show!
อย่ามุดหนีนะโอ้โหมุดหนีอีก โอ้มันไม่มุดหนีไว้มันดูดพลังไว้
I will have order. Gather.
Drop your weapons! Fuse is lit!
ฉิวมากฮะ ไม่มีอัลติเมทเลยฮะ
Some target practice.
Everybody stand back!
Ready to storm! Here is backup.
Nice and spicy!
Where do you think you're going?
You're toast!
Tidal wave.
จัดการพวกไอ้นี่ก่อนฮะ โอเค
Brace yourself. This is gonna hurt.
Your coming was
Foretold.
เอาที่จริงนะไม่อยากจะดึงไว้นานขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ายิ่งดึงไว้นานเท่าไหร่เนี่ยสเตเกียก็จะมีเวลาในการ cooldown นานเท่านั้นนะแต่มันช่วยไม่ได้นะฮะเพราะว่า แบบว่ากะให้ตายในรอบเดียวนะ มันจะมาเสียเวลาตอนเนี่ย cooldown ของคาเคียฮะนิดเดียวเองฮะเนี่ย นี่ฮะต้องการแบบนี้ฮะจังหวะนี้
Shouldn't
ตอนนี้เลยฮะ
let your guard down.
Everybody
แล้วต้องเก็บเอาไว้สักหน่อยหนึ่งด้วยนะฮะ จึงแบบ ไม่ติดเคี้ย
The eternal oasis at long last.
กลับมาที่น้องกันต่อฮะ
Stabilize.
Shine down! Justice will prevail! Drop your weapons! Final warning!
มุดฮะเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มันชอบมุดจริงๆฮะ
Show.
มาขึ้นอยู่กับว่าน้องโยผมจะติดคีมากน้อยขนาดไหนนะฮะนี่มันสำคัญมากเลยนะ
A mystic reprieve! Stop right there!
โอ้โหจังหวะลงไปอีก บอกตามตรงฮะว่าเซ็งฮะ
Fuse is lit!
โหแล้วไม่ได้ใช้ skill ไรเดนด้วยฮะ
Illusion shattered! Hands where I can see 'em! Drop your weapons! Torn to oblivion!
ไปกันฮะ เปลี่ยนเป็นโยฮะ
Fire hazard! There is no escape! Justice will prevail! Stop right there! Time for a light show!
อันนี้ ดูมันฮะนิดเดียวจริงฮะ
Final warning! Now you shall perish!
ปาติดขี้นะลูกไม่ติดหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ไม่เห็น
Let's light it up! Teamwork is
Don't get too close. I got you covered.
Out of the frying pan, into the fire! You're...
Yeah. Yeah. Yeah.
ไม่ชอบเลยนะฮะที่ตัวมันชอบถอยหลังเนี่ยไอ้พวก monster ที่มันถอยหลังเนี่ย
Here's backup.
Boba, get them! Eat this!
You can run, but you can't hide. Tidal wave.
มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากฮะเวลา monster มันถอยหลังเนี่ยมันไม่เข้ามาสู้เนี่ย
Let's light it up! I'm going in! Yeah!
Fire it up! I got you covered!
You're toast!
Riptide!
คือชายก่อนแล้ว
Shine down! Drop your weapons! Fire hazard!
โหลืมไปฮะว่ามันต้องบินก่อนนะ เสีย skill ไปแล้วฮะรอบนึง ถือว่าเสียเลยนะเนี่ยจังหวะนี้เสียเลยนะเนี่ยโอ้โหแบบ ดันเสีย skill ไปฮะลืมฮะ หวังว่าเกาะของปู่น่าจะยังคงไหวนะฮะไม่ได้ทำปู่มาเป็นเกาะแบบถาวรนะฮะ แตกนะฮะ
Illusion shattered. Stop right there! Torn to oblivion.
ปาดฮะโอ้โหติดคลิปอ่ะไม่รู้ไม่เห็นเลย
Time for a light show.
โอ้โหแล้ว ดูนะฮะต้านทานธาตุไฟแล้วฮะ ดูมัน น่ารำคาญ ลงมาได้แล้ว
You asked for it! Final warning! Stop right there!
ใช้ skill ผิดไปนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ฮะนึกว่า skill ของเรเดนยังคงมีอยู่นะฮะ เลยไม่ได้ทำปฏิกิริยา overload นะฮะ เอาละฮะ รับรางวัลฮะ